ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกันเดลิซึมนะแล้วก็คุณไคครับ
ไอเซอร์ครับผมชิปละ
คุณไคเห็นไหมเป็นชื่อย่อคุณไคนะฮะ
โอเค
คุณไคนี่ตั้งมาจากขี้ไข่มา
โอ้โห
<laughs> บ้าเหรอ ตั้งมาจากอะไรฮะไคเซอร์
ไม่รู้ฮะอยู่ดีๆก็อยากจะเป็นไคเซอร์ขึ้นมาครับผม
ดูเนี่ยเขามีลิงมีเลิงด้วยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจับลิงบ้างครับผม
ครับผม
โอ้โหเราหาเจอแล้วฮะลิงตัวเล็กนะครับน่ารักเห็นเขาบอกว่าต้องจับคล้ายๆปลาโลมาใช่ป่ะ
ครับ แต่ต้องเข้าข้างหน้าครับเข้าข้างหลังมันจะวิ่งหนีเข้าข้างหน้า
เข้าข้างหลังก็ไม่ได้เลยมันกลัว
แต่อย่าเข้าใกล้เกินไปต้องย่องด้วยย่องด้วยย่องด้วย
ย่องยังไงฮะ
ก็กดซีไง
ตัว C ใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วก็
ย่อง
ห่างเออเข้าด้านข้างไม่ได้ต้องเข้าด้านหน้า
ยังไงฮะ ต้องเข้าด้านหน้ากดศูนย์เหรอ
ต้องให้มันเห็นเรานะ
แล้วก็ต้องกดศูนย์ใช่ไหมฮะ
แล้วไม่ใช่กด E ฮะ
เอากด E เออวะลืม
มันจะอยู่นานดิ
มันทำไมมันเดินไม่หยุดเลยครับ
ให้เลย หันหลัง
อ้าวดู หันข้างให้ด้วยนะ
หยิบให้แล้วมันจะวิ่งหนีสักพักนึงครับถ้าเราให้ใกล้เกินไปนะ
น่าไง
ถ้ามันไม่วิ่งหนีแปลว่าเราให้ถูกวิธีละโอเค
ครั้งนี้เราใช้อาหารอะไรนะฮะ
คิมเบิลไข่โดโด้ครับผม
นะเป็นไข่โดโดอันนี้ผมเชิญคุณไคเซอร์มาเพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเขาเชี่ยวชาญทุกเรื่องสัตว์
<laughs>
<laughs> แบบว่ารู้ลึกนะฮะว่าเขาชอบกินไข่อะไรนะครับ
รู้ลึกครับผม ครับผม จริงมันมีวิกิบอกครับผมที่จริงพออัพปุ๊บเนี่ยวิกิจะมีอัปเดตมาทันทีครับเราสามารถเข้าไปอ่านได้ทันทีครับผม
อ๋อ ดีครับศึกษาไว้ฮะศึกษา
แต่อาจจะติดกำแพงภาษานิดหน่อยนะครับ
<laughs> ผม
Google ช่วยคุณได้ครับ
ครับผมนี่ต้องให้คุณนี่เป็นคนสอนนะฮะเพราะว่า นั่นแหละฮะ <laughs> ขี้เกียจ
กำแพงภาษาใช่ไหม
<laughs> โอเคให้ต่อครับ อุ๊ยอย่าเข้ามาใกล้
ใกล้ใกล้ มาก
โอ้ยโอ้ยวิ่งหาทำไมเอ้าวิ่งใส่วิ่งหนีเฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ววิ่งตาม
แล้ว ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นอยู่
โหไกลเลยฮะไกลเลยฮะ
เอาหอยแล้วไงหอยแล้วเนี่ย
โอ้หยุดละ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 โอ้ยวิ่งต่อแล้ววิ่งต่อ โอ้ยอย่าวิ่งหนีสิเอาละภารกิจตามลิง
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เฮ้ยมันวิ่งไปไกลเลยอะ
ตามตามลิงครับผมจังหวะนี้
เฮ้ยติดหินแล้วเว้ย
น้องขวัญบอกว่าเราต้องถอยห่างจากเขาบ้างครับผมถอยห่างถอยห่างอย่างนี้ครับ
โหแล้วไอ้นี่ก็เดินซะสั่นเลยเนี่ย
โอเคเขาเริ่มกลัวแล้วใช่ไหมเขาเริ่มกลัวแล้วป้อนมาอ้าว
เอ้าเขากลัวอีกแล้ว
ใกล้เกินไปครับ
ไกลข้างหลังนะ
นิสัยคือมันไม่ชอบสัตว์ทุกชนิดบนเกาะนี้ครับผม
อ๋อมันก็เลยต้องหนีทุกตัว
ครับ โดยเฉพาะคนแต่มันชอบเล่นกับคนเป็นพิเศษนะ
อ๋อนี่ก็เลยวิ่งหนีเลยใช่ไหมเล่นกับคน
ก็เรายังไม่ได้จับมันนี่
นี่ไงเล่นนะวิ่งหนี
เล่นเลยจับปะ
<laughs> วิ่งเลยจับใช่
จำแล้วไง
ก็เลยเล่นแบบเด็กๆนะฮะโอ้ตอนนี้เรามาติดตามถ่ายสารคดีนะฮะ
ครับชีวิตลิงครับผม
ตามติดชีวิตลิง ลิงไปแล้วลิงเข้าป่าหายยัง
<laughs>
โอ้ยพี่ระวังมาตกใจนะยิงอ่ะ <laughs> เกี่ยวอะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องฆ่าสัตว์ที่มันจะมาโจมตีเราดิเอาชิบหายแล้วน้องกันไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ครับลิงมันอยู่ทางนี้แต่ว่าผมหาไม่เจอแล้วเนี่ยดิโลมันขี้ใส่ เขียวโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ่าน้องเขาหยุดละจัดเลย
เอาสองตัวเลย
เอาตัว
<laughs> เอาตัวไหนกันแน่เนี่ย
ตัวที่วิ่งอยู่เปล่าวะ
ตัวไหนตัวจริงเอาไอ้แกร็บไอ้ดีโลมาทำไมเนี่ยมาทำไม
โอเค
ไหนบอกหายาก
เฮ้ยก็มันกี่วันแล้วเนี่ยเซิร์ฟเปิดมาหลายวันแล้วเว้ย
โอ้มันเยอะใช่ไหมฮะ
ช่วงแรกๆจะหายากครับ ตัวนี้เปล่าวะ
ไม่รู้ว่า <laughs> ให้ตัวนี้ไปก่อน
ดูค่าทีมมันดิค่าทีมมัน
มันไม่เห็นขึ้นให้ดูเลย
ต้องเข้าเออเนี่ย
ไม่ขึ้นอ่ะ อะไรให้ตัวนี้ก็ได้
ดูยาก
โหตอนนี้นี่ยังหิวอะบอกเลย
ครึ่งหลอดละตัวนี้
แสดงว่าตัวนี้ถูกต้องฮะ น่าชอบอะดิ
เห็นไหมบางคนเด็กบางคนบอกให้เข้าข้างหลังครับผิดนะครับผมต้องเข้าข้างหน้าครับต้องเข้าข้างหน้านะ
ต้องเข้าข้างหน้าใช่ไหมใช่ห้ามเป็นเกย์นะห้ามสายทองห้ามสายเหลือง
ใช่ครับ ครับผมสายเหลืองนี่ให้ใช้สำหรับไอ้ลิงยักษ์เท่านั้นนะครับผม
โอ้โหลิงยักษ์ชอบสายเหลือง อ้าวเมื่อไหร่มึงจะกินล่ะฮะโอ๊ยกูติดหินแล้ว งับ
อ่า ใกล้ละใกล้ละ
เนี่ย ให้แต่อาหารลิง
อีกสักสองที
ให้แต่อาหารลิงคนนี่จะเป็นลมไหม <laughs> หิวด้วยเลย
เอาเนื้อดิบไปกินก่อนไหม
อะไรนะฮะ
เอาเนื้อดิบๆไปกินก่อนไหม
กินได้เหรอฮะอ๋อเดี๋ยวมันจะมึนใช่ไหม
ได้ครับ เออเดี๋ยวมันจะมือนิดหน่อย เอ๊ะ
ได้แล้วนะฮะ
ได้แล้ว
นี่เป็นน้องลิงน้อยนะฮะที่เราจะต้องจับมาเลี้ยงน่ารักชื่ออะไรดีอะ ชื่
มันกี้ไม่ใช่
อบักห่ำนะ <laughs> บักห่ำ
<laughs> เอาขำเลยเลย
เอาหลุดเว้น
ฮะ
อยู่ดีแม่ง has stop working เฉย
กรรม
มากลับมาแล้วครับผมเมื่อกี้หลุดไปนะครับระหว่างที่แมงแวน โอ้โห
<laughs>
ระหว่างที่นะครับจับไปแล้วก็หลุดไปทีนึง อ้าวแล้วกูไปลากศพไอ้นี่ทำไม
เราอยากกินใช่ไหม
ฆ่าตาย
เนี่ยได้เนื้อได้เนื้อ
โอเคครับ เราจะมาตั้งชื่อมันใหม่ เมื่อกี้ผมจะตั้งชื่อว่าบักหำน้อย โอเคบักหำน้อย <laughs> นี่บักหำน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ของกินครับของ
มีบักหำน้อยขี่แล้ว
ของกินของกิน
เดี๋ยวค่อยขอดูหน่อย
ตรง
นี่
นี
นะ
่
อย่างน่ารักเดี๋ยวเอาไปสาดแสงไฟโอ้ยแสงไฟแสบตาจัง
ต้องกดเคด้วยป่ะ
ไง ได้ลูกผมแล้วเนี่ยเป็นมัดคอตตัวการ์ตูนผมเลยนะเนี่ยมีลิงแบบเกาะ
โอ้ ลิงจักจักใช่ไหม
ใช่ยิงจักจักรักจริงๆเฮ้ยพี่ตัวอะไรอีกดี
นั่นดิ
นะวันนี้ สำหรับไอ้นี้ที่ผมจะมาเริ่มแคสอีกรอบนึงก็ว่าจะจับทุกตัวฮะเริ่มแต่โดโดยันทีเล็กครับ
ไปเอาตัวที่ จับใช้เวลาน้อยที่สุดก่อน
เอาโดโด้ก่อนแล้วกัน
ครับหมัดเลยหมัดล้วนๆ
หมัดล้วนๆหมัดเน่ที่อยู่บนหมาใช่ไหม
เดี๋ยวเราพร้อมก่อนแล้วค่อยอัดเราค่อยอันนี้แล้วกัน
<laughs> หมัดที่อยู่บนหมาป่ะ
เฮ้ยลิงยักษ์ ลิงยักษ์กิน
หมัดที่อยู่บนหมาป่ะ <laughs> ไม่ฟังเลย
นะ
<laughs> ผมถามว่าหมัดที่บนหมาป่ะฮะ
โอ้โหชิบหายผมฟังไม่ทันครับเมื่อกี้รับมุกไม่ทันเลยความเลย
<laughs> ไม่เป็นไรอะ <laughs> เอ๊
คุณมีความรู้เรื่องหมัดหรือเปล่าหมัดที่อยู่บนหมา
ทำไมฮะ ฮะทำไมล่ะฮะ
หมัดเนี่ยทำไมมันถึงอยู่บนหมาทำไมมันไม่กินเลือดคนนะ
เพราะว่ามันชอบขน
เหรอ
ใช่
เห็นไอ้มีคนวิเคราะห์บอกว่ามันรู้ว่ารสชาติของเลือดอ่ะมัน ไม่อร่อย
<laughs> ผมก็พูดไปงั้น <laughs>
จับไหมตัวนี้
รสชาติของเลือดไม่อร่อย
นะ
เอาเลยฮะเอาลิงเล็กลิงใหญ่เลยชอบฮะ
แป๊บแป๊บแป๊บครับผมขอศึกษาเทคโนโลยีการจับ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
อย่า
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อะไรเกิดอะไรขึ้น
นั่นไง
โอ้
สไปโนวิ่งผ่านหน้าไปแบบโอ้โห
ชิบหายแล้วครับ จริงมา
เย้ดูเขายิงนี่ครับ นะอันนี้เขาเป็นอาจารย์เรานะฮะ
นี่เรียบร้อยครับเสียชีวิตแล้ว
เรา จะปล่อยให้เขาจัดการนะฮะเรามาจับสัตว์อย่างเดียว
ครับผม
นะ
เรียบร้อยครับสไปโน ตายอย่างง่ายฮะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ทำไมแมงแรงปอมเยอะจังวะ นี่ไงทุบ
นี่ใช้ทอดทุบด้วยไม่ธรรมดา ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ดีด้วย
ช่วยซ้ำเติม
อ่ะตกลงเอาตัวนี้ใช่ไหม
เอาลิงต่อเลยฮะ
กินไข่งูอ่ะ
ผมจะได้ มีลิง2ตัว
ตัวนี้มันกินไข่งู
กินไข่งูเหรอฮะ
ครับ
โอเคพี่มีไหมฮะไข่งูพี่ต้องมีพี่มีทุกอย่างผมรู้
นะ
<laughs>
แป๊บหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับเดี๋ยวพี่เขากลับไปเอาของก่อนนะฮะ
บ้าน แป๊บ
โอเคตอนนี้ได้มาแล้วครับผมนะต้องกราบขอบพระคุณพี่ไคเซอร์นะฮะเอ้
ไปไหนละ ครับผม ครับผม
ยกราบขอบพระคุณไปตีเขาทำไมนี่ต้องคำนับ
ครับผม
นะ 3 ที
เดี๋ยวเจอคบไฟ damage 300% ทุบนะครับ
ฮะอะไรนะเนี่ยเหรอ
คบไฟ damage 300 เปอร์
โอ้โห ครับอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เสกโดยแอดมินนะอันนี้
อ้าวเมื่อกี้ผมเผลอแป๊บเดียวคุณลิงหายไปแล้ว
นะครับเมื่อกี้เห็นเดินข้าม่
นี เจอแล้วตัวนี้นี่สายเหลืองฮะต้องเข้าข้างหลังต้องย่องไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่เคยจับด้วยตัวเองนะฮะ
เขาจะตีเราใช่ไหมถ้าเราไปใกล้เขา
ใช่ครับ ถ้ามันตีแล้วเดี๋ยวผมยิงสกัดให้แล้วกัน
ยัดอันนี้คือการยัดอาหารเข้าตูด <laughs> แดกทั้งตูด
มันขึ้นไหมอ่ะ
อุ้ยชิบหายแล้วปล่อยลิงเฉย
แป๊บนึงผมย่องบ้าง
รอก่อนเซ่ไอ้ลิงน้อยโอ้โหไอ้ลิงใหญ่อะเนี่ยตัวนี้ มันไม่รอเลยฮะ
โอ้โห
กินเข้าไป1อันครับ
ขึ้นไหมขึ้นเยอะไหม
ไม่เห็นฮะ
โอ้ยโอ้ยอย่าปล่อยลิง <laughs> โยนลิงเฉย
ลิงนี่ ดื้อจริงๆ
โอ้ขึ้นมาประมาณ 5% น่ะ
5% แล้วฮะ
อืม
โอ้ โอ้ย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 ต่อยกูทำไมไอ้ลิงบ้า
ยิงเลยแล้วกัน
โอ้ย แต่หันหลังก็ไม่บอกแต่คำโอ้โหมันทุบแรงเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
แรงดิ เสียใจด้วยนะครับลิงตัวนี้ถึงก็ต้องเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ตายไปแล้ว โอ้โหแม่งถอยหลังไม่บอกกันเลยฮะ
เราต้องตัดคลิปนี้ออกนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้สะเทือนใจเด็กๆนะครับ
<laughs> ฆ่าลิง โอ้ยเลือดอาบเลย พี่ไปฆ่ามันทำไมฮะสงสารฆ่าไป
<laughs>
แดกดิครับโอ้ตายก็ต้องแดกดิฮะเกม Survival
เออ
เขาใช้อะไรจับนะพี่บอกเขาไปอีกรอบ
ใช้คิมเบิลครับผม คิม
อะไรนะฮะคิมโจ้ไข่งูครับส่วนวิธีทำเราจะแปะไว้นะฮะในวิกิพีเดียเฮ้ยเอาวิกิพีเดียมาแปะไว้ให้
ไข่ ไข่งู ครับ ไม่ต้องเอาวิกิได้มาเอาสูตรทำเลยดีกว่าค
สูตรืทำเลยนะฮะ
อต้องทำในหม้อต้มในหม้อนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคไปเราไปจับ
แต่ พี่แคปรูปให้ผมด้วยนะ
<laughs>
<laughs> พี่เขาทำฮะต้องให้พี่เขาเอาจากในหม้อให้เรานะ
โอ้ ครับผมครับผม
<laughs> โอเคจ้า
อ่ะไปนู่นจัดเลย
ไปเลยใช่ไหมฮะ
การจับนะครับผมก็เดินเดินตามตูด เอ้ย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 อย่าเข้าด้านหน้าครับ
เราต้องเข้าด้านหลังใช่ไหมฮะ
มันสายเหลืองครับ
เราวิ่งเข้าไปเลยได้ไหมฮะไม่ต้องย่อง
ไม่แน่ใจครับอุ้ยเฮ้ย
มันชอบหันหลังแบบย้อนสอนไม่บอกกัน
ผมว่าเราต้องวิ่งหนีมันถ้า
นี่ไงล่ะ
ขึ้นไหม มันแดงนะฮะ
สลับกันเปล่าสลับกันเปล่า
ไม่ได้ครับผมต้องให้คุณกันเป็นคนยัดนะครับผม
เอาไม่ได้เหรอก็คนเดียวเหรอ โอ้โหแย่จัง
ก็คือตามตูดแล้วก็ยัดมันครับยัดตูดมันนะครับ
ต้องให้ผมเป็นคนให้คนเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะคุณเริ่มให้แล้วฮะคนอื่นจะจับไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อผมนึกว่ามันเหมือนแบบตัวอื่นว่าแบบช่วยกันจับได้ไม่ได้
MTTX บอกว่ามันต้องเดินสัก19นะฮะ นับเลย19แล้วมันจะให้ได้1ครั้งครับผม
7 8 9 10แดกเข้าไปดิโอ้ยยังหิวอยู่เลยยังไม่หิวเลย
แต่ว่ามันมัว <laughs>
2 3 4 5 6 7 7 9อ๋อยังไม่หิวอีกอ่ะ ทำไมมันอิ่มจังวะตัวนี้
อ๋อ เราให้คิมเบิลไงคิมเบิลมันอิ่มนาน
อ๋อมันจะอิ่มนานใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
ขาโหด
งั้นก็ให้เขาเดินเล่นไปก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เราก็มาหาเนื้อกินตัวเองก่อน
ลำบากยากเข็ญเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
อย่าเลยเห็นตูดพอฮะอย่าให้มันเห็นหน้าเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวแย่นะครับ
ไม่ใช่ไปจับลิงนี้เสร็จลิงลิงน้อยหายนะเฮ้ยเดี๋ยวไปดูแป๊บ
เออ ขี้แก
โอ้โห บักคำหน่อยยังอยู่ครับ
บักคำน้อยอันนี้บักคำใหญ่
โอ้บักคำยาก
บักคำใหญ่หันมาโอ้ยกูกลัวมึงแล้ว
วิ่งวิ่ง มันซัดเรียง
ยังฮะแต่มันมองมันมองมันมอง
โอ้โห เกือบแล้วนะเกือบจะสำเร็จแล้วนะ
ใช
เราต้องเดี๋ยวผมไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ลิงตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันมีคุณลักษณะยังไงบ้างนะฮะ
่ ครับผม
เอามาอธิบายให้กันฟังนะครับผม
อย่างน้อยเล่นไปก็ให้ได้ความรู้นิดๆใช่ไหม <laughs>
ใช่ครับ ชื่อของมันคืออะไรนะ กิก้าโต
ใจแอน
คิซิคัส กินกันโตกิกันโต
อ๋อกิก้า
กิกันโต
นึกว่าใจแอนเห็นเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ กิกันโตโทพิซิคัสครับผมธรรมชาติของตัวนี้นะครับผมก็คือ มันยังไงดีอะ
ยังไงครับ
โคตรยาวอะ
<laughs> เอาคร่าวๆนะคร่าวๆแบบว่า
มันบอกมันคร่าวๆมันก็บอกว่าชอบอยู่แถวแบบทุ่งหญ้าหรือว่าแบบช่วงที่มันเป็นแบบพื้นที่โล่งๆนะครับ
อ๋อครับ
ครับผมอยู่ใกล้ๆป่าอย่างเงี้ยครับ ชอบแดกเบอร์รี่ นะครับแล้วก็อาหารที่ชอบก็คือ kibble ที่เราเอาให้มันตรงนี้นะครับผม
อืมชอบไข่งูกับเบอร์รี่
ครับ kibble ไข่งูครับ
ครับผม
ครับผมคือจะเรียกว่าไข่งูก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราปรุงแล้วครับผมคือไข่งูปรุงสุกครับผม
อ๋อ ไข่งูผัดเผ็ด
ใช่ไข่งูผัดเผ็ดอร่อยมากครับเห็นแล้วอยากกินครับแต่แบบคนกินไม่ได้ครับผมเอาไว้เลี้ยงสัตว์อย่างเดียว
<laughs> คนห้ามกิน
ครับคนห้ามกินครับ ถามว่านิสัยเขาดุร้ายไหมก็ค่อนข้างจะดุร้ายครับแต่เป็นสัตว์กินพืชชนิดหนึ่งครับผม ดังนั้นเราอย่าเข้าด้านหน้ามันจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับเข้าด้านหลัง
ครับ สงสัยลิงนี้จะเป็นเกย์นะฮะ
<laughs> สายเหลือง
ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันหาเรื่องแล้วเว้ยสะเทือนใจหน่อยนะครับท่านผู้ชม
เอาเลยฮะโอ้
เนี่ย
โหพี่ฆ่ามันอย่างปานีตก็ได้นะโหเล่นใช้ปืนยิง
งานเขาเรียกว่างานหยาบ <laughs> เฮ้ยจับได้แล้วใช่ไหม
<laughs> ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ผมต้องยืนอยู่ใกล้ๆคุณกันด้วยนะครับเพราะว่าผมจะได้ อันนี้ด้วย
ปลด achievement
Achievement นะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้เลยยังไม่เคยจับ
ผมนี่ไม่ได้หลายตัวเลยฮะผมถึงจะมาทำโปรเจกต์ให้แบบจับทีละตัวอะไรเงี้ย
เต่าได้ยัง
ไม่แน่ใจอะฮะน่าจะยังฮะ
โอ้โห
ยังไม่ได้เยอะครับ
ผมเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายครับ
เพราะบางทีจับทิ้งไว้ไงแล้วผมออกไปไงลงไปทำงานนะครับ
คุณกันไปไหนละ
อยู่นี่ครับ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่หิวฮะยังไม่หิว
กระตุกกระตุกเฮ้ยเชี่ย
อะไรอะไรอะไรพี่ทำอะไร
เครื่องผมกระตุกครับ
<laughs>
เมื่อกี้คุณกันแม่งหลุดเลยผมแม่งกระตุก ไม่ได้
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว เอ้ย
ครับผม นะก็ไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะภาษาอังกฤษจัดไป
ครับผม
<laughs>
เยอะฮะยาวด้วยฮะโอ้โหพระเจ้าจอร์จ
ชื่อก็เหมือนเดิมนะบักคำยาย
บักขำใหญ่ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ตอนนี้บักคำยาย
โอเคครับผมเราจะมาดูนะครับว่าคุณสมบัติของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับเราสามารถขี่ได้ครับผม
ไหนฮะ ว้า
ขี่เลยครับ ใส่หมวกได้ด้วยครับคุณการลองกดคลิกขวาค้างไว้ดิ
ใส่หมวกอะ คลิกขวา
ขึ้นขี่ก่อนขึ้นขี่ก่อน กดคลิกขวาค้างไว้
มันก็จะโยนเราครับโอ้เราก็ตกแล้วเจ็บนะ ผมเห็นแล้วฮะเคยเห็นคนแกล้งคนอยู่ฮะ
โอ้ โอ้โหโหดโหด
เอามาฮะเอามาฮะ
โหดโหด
<laughs>
มันตีกันได้เหรอไหนทดสอบดิ
ไม่รู้ว่าไม่น่าจะได้แล้วฮะ
PVE ไม่ได้หรอก
นี่เลย
โอ้วิ่ง
ฆ่าเลยฮะ
ไปเป็นบ้าเลยครับผม
เจอลิงหน่อยเจอลิงหน่อยเอาดิเอาดิ
โอ้
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้มันวิ่งไวมากเลย
ครับ วิ่งไวมากครับแล้วก็โหดมากครับผม ใส่หมวกด้วยนะ
ไง
ลองกันลองเอาหมวกให้มันใส่ดิ
หมวกเหล็กผมเนี่ยแหละฮะ
นั่นแหละหมวกเหล็กแกนั่นแหละ <laughs> จัดเลย
น้องลิงน้องลิงเดี๋ยวต้องถอดก่อน เอาหมวกพ่อไปใส่นะลูก
เอาไหนไม่เห็นใส่เลย
ไม่ขึ้นขี่ก่อนเนี่ยฮะ
อื
นี่ไง
รอเลยครับผม
แล้วแม่งหมวกแม่งขยายใหญ่ได้ไงวะ
มันขยายตามหน้าคนใส่ครับผม The Mask
โอ้โหโคตรเจ๋งอะลิงน้อยมาขำน้อยขึ้นมาด้วยได้ไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนคุณกันก็จะจับตัวอะไรต่อ
นะครับก็เดี๋ยวจับเป็ดแล้วก็พอแล้วเหมือนกันนะฮะ
ในที่สุดผมก็น็อกจนได้นะฮะ
<laughs> เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยฮะน็อกได้แล้วฮะได้แล้วครับผม เฮ้ย
<laughs>
กันจัดการดิ เอาของกินที่ได้มาครับ
อะไรฮะ
นกตัวนี้นะครับกินเบอร์รี่สีเหลืองนะครับผม
ครับผม
ชอบกินเบอร์รี่สีเหลืองเป็นพิเศษครับ
จัดไป
ครับผม
เบอร์เหลืองเบอร์ดำครับ
ยัดให้มันนะครับ
กินไหมฮะ
แป๊บหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับผมเป็นของเรา
โอ้โหดูมัน อันนี้มันน้อยมากเลยเนาะความมึนนะครับ
ใช่ครับแป๊บเดียวอาหารฟื้นเลยฮะ
เลือด อ๋อเลเวล1อะเลือด40ว่าแล้วทำไมกระหย่อยก่อยมาก
เราต้องเลี้ยงอย่างน้อย2ตัวนะครับผมไม่งั้นนี่
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไม่มีไข่
ไข่มันจะไม่มีไข่มันก็ออกไข่อยู่หรอกนะแต่แบบช้าครับถ้ามีคู่มันจะบูส
ออกเร็ว
ครับผมออกเร็วมากครับ ยังไงคุณกันก็ไม่มีนกโดโดอยู่แล้วใช่ไหมที่บ้านรู้สึกว่าจะตายหมด
ตายหมดแล้วฮะพี่ตินจับไว้ตายหาหมดแล้ว
ครับผม
เจออัลฟาแดกเข้าไป <laughs> หมดกอง
นะผมเจอลิงอีกแล้ว เอาลิงไปต่อยกับลิงตัวนั้นไหม
เอาเลยฮะจัดการไหนไปดูดีกว่า
โอ้ยต่อยมา
นี่ไทยไฟท์ไทยไฟท์
ไหมนะ นี่บัวขาวไหมโอ้โหทำไมมันต่อยกูปิววะ
ทำไมเราเขาต่อยเราปิว
เดี๋ยว
<laughs> <laughs> จะชนะไหมเนี่ย โอ้
เรียบร้อย ว้า
โหดจริงๆบักคำใหญ่
มาทำใหญ่โหดมากครับผม
ลูกไข่มันรู้สบ้างครับตุย
<laughs> อ่ะใกล้จะได้เลยครับ
อีกหน่อยหนึ่งฮะนี่ขนาดเป็ดนะเนี่ย
โอ้ย เพิ่งสังเกตนะครับการหัวเหลืองเนี่ย
<laughs> ใช่ครับผมหัวเหลืองฮะ
อืม
เป็นเด็กเด็กแว้น ย้อมเหลือง
นี่ จับง่ายๆครับผม โดโด้เนี่ยสามารถหาได้ทั่วไปตามท้องตามใกล้ๆทะเล
ท้องตลาด
ไม่ใช่ตามท้องตลาด <laughs> เกือบ
แต่ว่าทำไมไม่เห็นทีม timing ขึ้น
ต้องอยู่ในมุมคนที่หนึ่งครับผม
อ๋อ
ตัวนี้จับง่ายโคตรๆเลยฮะ นะ
ได้แล้ว
อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ให้คุณกันเลยนะครับเพราะว่าบ้านคุณกันไม่มีสัตว์เหลืออยู่ครับผม
ใช่ครับ
ในสุดเราก็เทมโดโดได้นะครับผมก็
โดโดนี่ชื่ออะไรดีครับโอ้ยผมขี้เกียจคิดชื่อเลยชื่อ ฮัมโด <laughs> หำทั้งบ้านนะ
โอ้ตระกูลแฮมเหมือนกัน
ฮัมโดฮัมบักคำใหญ่บักคำน้อยบักคำโด
โอ้ โอ้
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จับได้3ตัวแล้วฮะตอนนี้เราจะเป็นครอบครัวตระกูลหำนะครับ <laughs> สร้างครอบครัวตระกูลหำนะตอนนี้มีน้องเป็ดน้อยนะฮะเลเวล1นะฮะจะตายง่ายแน่เลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีบักหำใหญ่นะฮะบักหำโดแล้วก็บักหำน้อยนะครับบัก
คำน้อยอยู่บนไหล่ครับผม
หำอะไรต่อไปก็โหวตกันเข้ามานะ <laughs> อยากให้มันชื่อบักหำอะไร
มีโหวตด้วยเหรอเปิดโหวตด้วย
อะไรนะครับ
มีเปิดโหวตด้วยเหรอ
เปิดอะไรฮะ
โหวตชื่อไง
เปิดโหวตฮะคอมเมนต์เข้ามาอยากได้บักหำอะไรฮะ
เอา เอา
<laughs> เราจะทำฟาร์มบักหำทุกชนิดนะครับเพื่อจะเก็บ achievement นั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ